เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวาณิชย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยค่ะท่านประธานคะในเรื่องหารือของดิฉันวันนี้ขอร้องเรียนนะคะไปยังกรุงเทพมหานครค่ะดิฉันเองได้รับร้องเรียนมาจากทางตัวแทนนะคะผู้สมัครสก.ของพรรคเพื่อไทยค่ะว่ามีการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบจากเจ้าหน้าที่รัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบังคับนะคะไม่ให้หน่วยงานเอกชนลงตรวจเชิงรุกในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะซึ่งเป็นการทำงานประสานร่วมกันระหว่างตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยนะคะและโรงพยาบาลเอกชนค่ะเพื่อที่จะลงไปตรวจ ATK หาเชื้อเชิงรุกให้กับนักเรียนนะคะครูผู้ปกครองหรือพี่น้องประชาชนที่มีความเสี่ยงแต่กทม.อ้างกฎหมายและประกาศจากสบค.กทม.ค่ะสั่งห้ามดิฉันเองเห็นว่าตรงนี้เป็นปัญหาที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นนะคะ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาค่ะในแต่ละพื้นที่ของกรุงเทพมหานครมีการพบคลัสเตอร์ต่างๆนะคะหลายจุดด้วยกันแต่กลับไม่เป็นข่าวค่ะตรงนี้ดิฉันคิดว่าน่าที่จะเป็นสิ่งที่น่ากังวลเป็นอย่างยิ่งถ้าหากว่ากทม.ยังปกปิดข้อมูลในส่วนนี้สำหรับการเกิดกลุ่มผู้ติดโควิด -19 ในพื้นที่ต่างๆและสิ่งหนึ่งที่เราจะช่วยร่วมมือกันได้ก็คือการร่วมมือกันของทุกภาคส่วนในการลงตรวจเชิงรุกค่ะถ้าหากกทม.ยังปิดกั้นนะคะแล้วก็ให้เฉพาะกลุ่มคนของตนเองที่มีประโยชน์ทางการเมืองลงพื้นที่เท่านั้นดิฉันคิดว่าจะไม่เป็นประโยชน์กับส่วนรวมค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะในสิ่งที่พวกเราสสกทม.พรรคเพื่อไทยเคยได้หารือไปค่ะในบัดนี้มีตัวแทนของพรรคการเมืองทางฝั่งรัฐบาลค่ะลงไปหาประชาชนแล้วบอกว่าจะนำงบประมาณมาให้ฉันก็คิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นถ้าหากประชาชนจะได้รับการดูแลก็ขอให้เป็นไปด้วยความทั่วถึงทุกคนอย่างเท่าเทียมค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
ครับ
ท่านประธานที่เคารพดิฉันจิราพรสินธุไพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต5พรรคเพื่อไทยวันนี้ดิฉันขอปรึกษาหารือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง2ประเด็นดังนี้ค่ะประเด็นแรกเนื่องจากพี่น้องประชาชนใน3ตำบลได้แก่ตำบลคำไฮตำบลนานวลตำบลค้อใหญ่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดมีพื้นที่ทำการเกษตรบางส่วนอยู่ในอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรระหว่าง2พื้นที่ดังกล่าวค่ะมีแม่น้ำชีพาดผ่านกลางทำให้การคมนาคมรวมถึงการขนส่งผลผลิตทางการเกษตรค่อนข้างที่จะยากลำบากเนื่องจากต้องเดินทางด้วยระยะทางที่ต้องอ้อมไกลค่ะมีค่าใช้จ่ายการเดินทางค่อนข้างสูงดังนั้นเพื่ออำนวยความสะดวกในการคมนาคมไปมาหาสู่กันระหว่าง2จังหวัดและส่งเสริมการขนส่งสินค้าเกษตรจึงขอให้กรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคมได้พิจารณาก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำชีระหว่างจุดบ้านโปหมู่ที่4และหมู่ที่5ตำบลคำไฮ อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเชื่อมไปยังจุดบ้านกุดตะกล้าหมู่ที่2ตำบลสงเปือยอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรค่ะประเด็นที่2ค่ะด้วยหน้าโรงเรียนเมืองอาจสามารถซึ่งตั้งอยู่ในเทศบาลตำบลอาจสามารถอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนค่ะจะมีการจราจรที่ค่อนข้างหนาแน่นแล้วก็จะเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งทางโรงเรียนเมืองอาจสามารถได้เคยมีหนังสือร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและขอให้มีการพิจารณา ติดตั้งสัญญาณไฟจราจรเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวแต่ถึงปัจจุบันยังไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อดำเนินการค่ะดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนจึงขอเสนอให้กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมได้พิจารณาจัดทำไฟสัญญาณจราจรบนทางหลวงหมายเลข 2043 บริเวณจุดสี่แยกหน้าโรงเรียนเมืองอาจสามารถโดยเร็วด้วยค่ะขอบคุณค่ะ